สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho WM นะครับคลิปนี้มาดูวิธีรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง จะได้รับช่องทางไหน และลงทะเบียนอย่างไร เพื่อให้ได้เงิน 3,000 บาท เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จากกรณีที่รัฐบาลประกาศมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง เพื่อรับเงินช่วยเหลือช่วงโควิด -19 จำนวน 3,000 บาท โดยมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 13 ล้านคน ใครได้บ้าง ลงทะเบียนอย่างไร เช็คสิทธิ์ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ไปดูกันเลยครับ กลุ่มเปราะบางแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 1. เด็กจากครัวเรือนยากจน ตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบ 2. ผู้สูงอายุ 3. ผู้พิการ วิธีเช็คว่าเราอยู่ในกลุ่มเปราะบางหรือไม่ 1. เข้าเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับทุกคน 2. กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของตัวท่านเองลงไปนะครับ 3. กดตรวจสอบนะครับ 4. ผลการตรวจสอบจะโชว์ขึ้นมา หากท่านเป็นเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุหรือคนพิการ ก็จะขึ้นว่าได้รับเบี้ยยังชีพอะไร หากไม่ได้เป็นจะขึ้นว่าไม่พบสิทธิ์นะครับ วิธีรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง หากท่านเป็นบุคคลที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่แล้ว เงินเยียวยาจะจ่ายรวมกับเงินที่ท่านได้รับปกติทันที โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมแต่อย่างใด เพราะรัฐมีฐานข้อมูลของท่านอยู่แล้ว แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล โครงการอุดหนุนเด็กแรกเกิด เดือนละ 600 บาท ถ้าหากได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ก็จะได้รับเงินรวมกันไปเลย เป็นเดือนมิถุนายนจะได้ 2,600 บาท เดือนกรกฎาคมจะได้ 1,600 บาท กลุ่มผู้สูงอายุปกติจะได้รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้ว 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับอายุ หากได้รับเงินเยียวยาด้วย ก็จะเพิ่มเป็นดังนี้ เดือนมิถุนายนจะได้รับ 2,600 ถึง 3,000 บาท แล้วแต่อายุนะครับ เดือนกรกฎาคม 1,600 บาท ถึง 2,000 บาท แล้วแต่อายุนะครับ 3. กลุ่มคนพิการปกติจะได้รับเงินช่วยเหลือเบี้ยพิการ 800 บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะครับ หากท่านได้รับเงินเยียวยาก็จะเพิ่มเป็นดังนี้ เดือนมิถุนายนท่านจะได้รับ 2,800 บาท เดือนกรกฎาคมท่านจะได้รับ 1,800 บาทนะครับ อย่างไรก็ตาม กลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวเป็นคนพิการ จะได้รับอีก 1,000 บาท จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หากท่านไม่ได้มีชื่อในกลุ่มเปราะบาง แต่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเปราะบาง จะลงทะเบียนกลุ่มเปราะบางยังไง ถ้าท่านเป็นเด็กแรกเกิดเป็นผู้สูงอายุเป็นคนพิการ แต่ยังไม่ได้รับเบี้ยต่างๆ และมีความประสงค์จะรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางด้วย ให้ไปติดต่อทำเรื่องที่สถานที่ดังต่อไปนี้ 1. อบต. 2. เทศบาล 3. สำนักงานเขตตามภูมิลำเนาของท่านนะครับ สรุปนะครับก็คือ 1. เราสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดในของตัวเราได้นะครับ ว่าเราเป็นกลุ่มเปราะบางไหมนะครับ ถ้าเราเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินตามในคลิปนะฮะตามอัตราส่วนในคลิปเลยนะครับ ถ้าท่านไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง แต่ท่านคิดว่าท่านเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็ให้ท่านไปยื่นเรื่องได้ที่อบตเทศบาล หรือสำนักงานเขตตามภูมิลำเนาของท่านนะครับ เพื่อให้เขาดำเนินการให้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเช็คกลุ่มเปราะบางนะครับ แล้วก็วิธีการขึ้นทะเบียนกลุ่มเปราะบาง ถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ